เช้านี้พาเดินเข้าสวนอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ยกระเจี๊ยบเนี่ยวิธีไอ้เพิ่งรู้ครับผมนี่ครับ มันจะถอดไอ้ ไอ้ลูกกระเจี๊ยบครับผมนี่เห็นไหมครับ เออ มันถอดไอ้เนี่ยเนี่ยมันเห็นไหมครับ เนี่ยมันถอดมันถอดเปลือกครับ เนี่ยลูกอ่อนๆถอดทีละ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 เขาเรียกอะไร เวลามันใหญ่ขึ้นอะทีละถอดถอดถอดออก เออเพิ่งเห็นนี่ครับ โอ้ยลูกอวบๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นต้นใน ไอ้นี่ครับผมต้นถั่วพูนะครับผม นี่โอ้ยกะเพราของอายุธครับผม นี่สวยงามอย่างนี้เทียมมาลงไว้ครับผมอายุธปลูกเองครับผมเนี่ยครับ ตัดอ่า มันก็เริ่มแตกยอดนะครับผมเนี่ยครับนิดๆทีละนิดทีละนิดนะครับผม นี่เช้าเช้านี้ครับ โอ้เสียงกระแหบครับผม นี่เขาทำอะไรเนี่ย เจ๊เขาเอาไว้ อะไรมาตากไว้ครับผม โอ้มันตากไว้มันจะเหลือหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเอาเม็ดไอ้ฟักทองครับผม เม็ดบักฟักทองหรือเม็ดบักอึบ้านเฮานี่แหละครับผมมะอึ นู่นครับผมโอ้ตะไคร้ ตะไคร้ของคนเวียดนะครับก็กินได้ครับผมมีอยู่มีกินก็กินนะครับผมอยู่ต่างแดน ไม่ต่างจากบ้านเราแล้วครับผมเนี่ยครับบรรยากาศเช้านี้ครับผม ลูกกระเจี๊ยบก็นู้นครับอยู่ตรงตรงปลายนู่นครับผมอันนี้ก็สวนของมันนี่ครับ นี่ครับ เช้านี้ก็เอ้ยมาอยู่สวนที่เก่าครับผมถ่ายวิวบรรยากาศแบบนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นอย่างที่ถ่ายแต่วิวบรรยากาศสวนให้เบิ่งฮะโอ้จะได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม นอกจากวันหยุดวันหยังเสียค่อยได้ออกไปข้างนอกครับผมโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยมะเขือมะเขือไอ้ลูกเล็กๆครับผมนี่โอ้ยนี่ กำลังขึ้นเลยนะครับเห็นไหมลูกเล็กๆเต็มเลยครับผม อืม บรรยากาศเช้านี้ นู่นนะครับผมข้าวทุ่งนาข้าวสวยๆเลยครับผมเขากำลังงามครับผมนี่ครับเดี๋ยวพาเดินเลาะดูบรรยากาศหลังบ้านหลังสวนคือเก่าครับผมนี่ครับ เอ้ยดูอัปเดตสวนของเจ๊ใหญ่ของผมก่อน นะครับผมนี่กระพงกะเพราโอ้ นะครับวันนี้ไอ้ซ้ายบ่ทันได้ลงมาเลยครับผมนะครับ ยังไม่มาทานข้าวทานมาม่าเลยนี่ครับผมปลูกไว้แล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ ต้นในใบเตยครับผมนี่ครับ ส่วนพริกเราก็โอ้ยอยากบอกอยู่ครับผมมีซัมนี่ครับผมแปลงแค่นี้ก็ โอ้ได้อยู่ได้กินแล้วครับผมนี่ครับมะเขือเปราะนี่เก็บ กินทุกวันนะครับนี่ครับมันก็โตทุกวันจริงๆครับผมพอได้กินครับกินกับน้ำพริกเนี่ยโอ้ยกินกับปลาร้าบองนี่ย่างแซ่บครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวฝั่งนู้นก็เยอะแล้วครับเก็บไปแล้วรอบนึงเมื่อเมื่อวันครับ นี่ครับ อันนี้ ต้นเล็กๆเนี่ยเป็นต้นในแตงกวาครับเนี่ยลง ลงไว้ครับผมนี่ครับปล่อยน้ำลงไว้นี่ใบกะเพราหอยยุทธครับผมนี่อายุเพิ่งตัดไปเมื่อวานนี่ครับเนี่ยตัดไป โดนน้ำฉีดฉีดน้ำเติมน้ำให้นี่เริ่มแตกยอดอีกแล้วทอดยอดออกมาอีกแล้วครับผมนี่ครับ โอ้ยโอ้ยเย็นนี้ครับผม <laughs> ต้องมีเมนูไข่เจียวชะอมแล้วครับผมนี่ครับ กล้องโฟกัสหรือเปล่าครับเนี่ย